ทนายแพทย์พันลบโพธิพิกษ์นะครับก็เป็นแพทย์ผู้ชํานาญการทางด้านโรคหัวใจคือเริ่มต้นจากสิ่งที่สําคัญมากสำหรับผมก็คือเนื่องจากว่าผมเนี่ยนอกจากจะเป็นแพทย์โรคหัวใจแล้วเนี่ยก็เป็นโรคหัวใจซะเองด้วยก็เลยเห็นว่าสินค้าที่จะต้องใช้แน่นอนก็คือ HRT หรือที่เราเรียกว่าฮาร์ดเนี่ยเพราะตัวนี้มันเกี่ยวข้องโดยตรงกับคนที่เป็นโรคหัวใจโดยเฉพาะหลอดเลือดหัวใจตีบเนี่ยสำคัญมากเลยตอนนั้นผมก็มีอาการที่เกี่ยวข้องกับเส้นเลือดหัวใจแล้ว อาการที่สาคัญอันหนึ่งคือเวลาออกกําลังกายเนี่ยเช่นขึ้นบันไดไปสามสี่ขั้นสามสี่ชั้นของของตึกเนี่ยมันจะเกิดมีอาการเหนื่อยเหนื่อยง่ายแล้วก็มีเจ็บหน้าอกนิดหน่อยอันนั้นก็สแสดงถึงว่าเส้นเลือดที่เลือดจะส่งไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจมันไม่ไม่พอก็ทําให้เกิดมีอาการเจ็บอ,อกอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเตือนว่าเกิดอันตรายนะฮะแล้วก็มันมากพอที่ถึงจะต้องไปตรวจเส้นเลือดของหัวใจที่เรียกว่า ฉีดสีก็ไปเพื่อจะดูเส้นเลือดหัวใจและเพราะว่ามีส่วนที่ตีบที่สําคัญมากเลยถึงกับต้องได้รับการรักษาโดยที่ไปทําบอลลูนแล้วก็ใส่กเกล็สเตนนะเชนกดเส้นเลือดเพื่อจะถางมันไว้น่้นก่อนเนี้ยก่อนหน้าผมจะมารู้จักเอเจลผมก็ไปทํามาแล้วพอหลังจากนั้นแล้วจึงได้มารู้จักเอเจลก็ไปใช้ฮาร์ดเนี่ยหลังจากที่ใช้ฮาร์ดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็ดีขึ้นเลยอาการต่างๆก็เรียบร้อยดีไม่ไม่มีอาการเหนื่อยง่าย ไม่มีการเจ็บหน้าอกแล้วก็ก็ประกอบไปทําการทดสอบไปเดินสายผ่านนะก็ประกอบว่ามันเรียบร้อยดีสามารถที่จะทําได้ครบถ้วนแล้วก็ไปฉีดสีดูก็ประกบมันโล่งด้วยอัน <_ an> นี้นก็ถือว่าผลค่อนข้างจะดีมากนะครับนั้นก็เป็นสิ่งที่ประทับใจสําหรับสินค้าตัวอื่นที่ประทับใจก็มีอย่างอูมี่เนี่ยผมก็เคยให้เพื่อนรุ่นพี่คนหนึ่งที่เขาเป็นเบาหวานแล้วก็ เท้าของเขาเนี่ยปลายนิ้วเท้าเนี่ยมันเริ่มต้นเปลี่ยนเป็นสีม่วงๆนะแสดงว่าเลือดมาไม่ไปที่นั่นแล้วนะก็จะแต่เขาก็เหมือนกับจะต้องถูกตัดแล้วอนะ่ะปรากฏพอเอาไปใช้่มีได้ครึ่งเดือนมันปรากฏมันกลับมาเป็นสีมันกลับมีสีชมพูไว้สีม่วงนหายไปและในสุดก็ไม่ต้องตัดนิ้วนี่ไม่ใช่คนคนเดียวนะยังมีคนอื่นอีกอย่างเช่นนีมีพระองค์หนึ่งที่ผมนับถือเป็นพระพิชญผู้ใหญ่แล้ะท่านก็มีอาการคล้ายเงี้ยนิ้วเท้าเนี่ย เริ่มต้นเปลี่ยนเป็นสีคล้ายๆสีม่วงแล้วพอผมไปเห็นก็ผมก็เอาไปถวายประก,กอบครึ่งเดือนก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็กลับมาสู่ปกติได้แล้วก็น้าตาลก็กลับมาลดมาสู่สภาวะซึ่งอยู่ในไม,ไม่ไม่อันตรายแล้วนะฮะนี่ก็ถือว่าได้ประโยชน์อย่างยอดเยี่ยมเลยในการช่วยแก้ปัญหาเรื่องของในลายเบาหวานที่เป็นรุนแรงนะฮะคือสำหรับตัวฮาร์ดเนี่ยนะมันมีสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อ ร่างกายและทําให้หลอดเลือดเนี่ยทำงานได้คล่องตัวมากเลยแล้วสามารถจะลดคอเลสเตอรอลได้ด้วยซึ่งผมจะไม่ลงรายละเอียดว่ามีตัวอะไรบ้างนะเพราะว่ามันก็เป็นที่รู้จักกันแล้วในตลาดทั่วๆไปเนี่ยแต่ที่ของของเอเจมันแตกต่างจากที่อื่นเพราะว่าเราสามารถจะบรรจุสารอาหารนี้เข้าไปแล้วทําให้ร่างกายเนี่ยสามารถจะดูดซึมได้รวดเร็วนะแล้วเซนต่างๆก็ได้ใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่อันนี้ต่างจาก จะใช้ในรูปแบบอื่นซึ่งมันช้ากว่าและไม่ได้ประโยชน์เท่าที่ควรจะเป็นนะครับสำหรับตัวมิเนี่ยก็มันมีส่วนตัวของที่มันจะช่วยปล่อยไอสเต็มเซลล์เราจากสเต็มเซลล์กันดีที่เดี๋ยวนี้จะใช้กันเยอะมากเลยสเต็มเซลล์มันจะไปซ่อมแซมส่วนที่เสียหายทั้งหลายนนาาานเนื่องจากเบาหวานมันเป็นความเสียหายที่ตับอ่อนนะ mm hmm. เพราะฉะนั้นมิ้ก็จะมีส่วนในการที่จะช่วยให้เซลล์ของตับอ่อนเนี่ยฟื้นตัวได้ อันนี้ก็ทำให้กลับว่าการสร้างอินซูลินจะสร้างขึ้นโดยธรรมชาติแต่ที่เราจะใช้อินซูลินฉีดเข้าไปนะอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ที่ถาวรกว่าคือมัก็ช่วยทําให้กลับคืนสู่สภาพของความเป็นปกติได้ ผู้ช่วยศาสตราจาร,ร,ร,าราย์ดรพัทะวัลวงเรืองวิสารนะคะอดีตเป็นข้าราชการประจำมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แล้วก็เคยทำเรียนอุบาลพัทละวัลเคยทำการส่งออกค่ะ,คะปัจจุบันเกษียณแล้วแล้วก็มาทำเอเจนต์ฟูลไทม์ค่ะ,คะอะแล้วคุณลูกล่ะคะครับสวัสดีครับผมชื่อพักพลพึงประเสริฐนะครับก็ปัจจุบันเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ชั้นปีที่สองครับเนี่ยตอนแรกพี่เป็นคนโรคความดันสูงใช่ไหมคะก็ะะจะนอนดึกไม่ได้ถ้านอนเลยสี่ทุ่มพี่รู้เลยว่าพรุ่งนี้เช้าเนี่ย ทั้งวันเลยพี่จะต้องคลื่นไส้วิงเวียนบ้านหมุนมจะลําบากมากอาการแย่ยม,มากแต่พอพี่ทานฮาร์ดไปได้เดือนเดียวลูกชายเนี่ยค่ะเอาฮาร์ดไม่ให้ทาน<ม>เดือนเดียวเท่านั้นนะคะอาการหายเป็นปริตทิ้งเลย<ม>แล้วพี่ก็นึกว่าพี่หายความดันแล้ว<ม>พี่ก็เลยเลิกทานไปพักหนึ่ง<ม>แต่ว่าในขณะเดียวกันพี่ยังรักษาหมอพี่ไปหาหมอไฟฟ้ายอยู่เป็นประจำนะคะหมอจะตรวจรักษาพี่เจาะเลือดพี่6เดือนครั้ง3เดือนครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะหมอก็ยาม,มาทานพี่ก็ทานไปเรื่อยๆเสร็จแล้วพอพี่หยุดไปสักประมาณ4ีหเดือนเนี่ย ความเวียนหัวเนี่ยมันก็กลับมาอีกพี่ก็คิดว่าอ๋อพี่ต้องเริ่มทานใหม่แล้วแล้วหลังจากนั้นพี่ก็ทานมาเรื่อยๆ,ๆต่อมาอีกประมาณสักห6เดือนได้ค่ะคราวนี้หมอสั่งให้หยุดยาความดันเลยค่ะที่เคยทานยาความดันวัลเม็ดวัลเม็ดวัลเม็ดเ,เนี่ยอตอนนี้ไม่ได้ทานแล้วก็หมอให้พี่เนี่ยคอยเช็คความดันทุกวันทุกวันทุกวันอตอนนี้มันก็อยู่ในระดับร้อยยี่สิบกว่า1้อยสิบกว่าข้างล่างก็หกสิบเก้าเจ็ดสิบกว่าอะไรเงี้ย บางทีก็ขึ้นไป,130ปร้อยสากว่าถ้าเราเหนื่อยอะไรเงี้ยเพราะพี่จะเช็คไม่ใช่เวลาเดียวกันพี่จะเช็คเป็นช่วงช่วงตรงไหนก็ได้เพราะหมอบอกว่าเอาที่เป็นธรรมชาติที่สุดตอนไหนเราให้มันต่างกันไปเราจะได้ค่าที่แท้จริงตอนแรกๆเนี่ยคุณแม่จะไม่ยอมทานครับเพราะว่าตั้งแต่ตั้งแต่ผมเด็กๆเลยครับก็คือที่บ้านเนี่ยจะมีอาหารเสริมเยอะมากครับตั้งแต่โบดมีมีทุกยี่ห้อเลยครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะไม่ได้กินนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยสะดวกครับ เพราะวาเวลากินเนี่ยเราลำบากในการรับประทานมากสุดท้ายแล้วมันก็ไปอยู่ในตู้เย็นที่บ้านเรานะครับก็แต่ว่าพอได้ตัวนี้มาปุ๊บเนี่ยตอนแรกแม่เขาเปลี่ยนไปเลยครับผมเห็นเพราะว่าแม่เขาเนี่ยจากที่ปกติไม่ค่อยกินพวกนี้เนี่ยเขาเริ่มกินตัวเอเจลเพราะว่าเนื่องจากรสชาติมันอร่อยครับก็มันดูดซึมทันทีคีณแม่ก็ชอบม,มากเพราะรสชาติทุกตัวเนี่ยผล,ลไม้อะไรพวกนี้ครับอย่างเอกโซเนี่ยเป็นองุ่นคุณแม่นี่ประทับใจมากเพราะว่ามีรสหวานมีอะไรเงนี้ยแล้วก็ พราะส่วนตัวผมเนี่ยผมประทับใจตัวอูมิเพราะผมก็เป็นภูมิแพ้กับเป็นไซนัสนะครับซึ่งไอ้โรคเนี้ยมันทรมานมากครับคือไปไหนเนี่ยมันก็แบบเออเดี๋ยวก็เป็นหวัดอีกแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็จะเป็นหวัดทุกเดือนเลยครับก็ซึ่งผมก็กินตัวนี้มาสองเดือนแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่เป็นหวัดอีกเลยครับตั้งแต่รู้จักเอชเชลครับเป็นตั้งแต่เกิดนะคะโรคภูมิแพ้ลูกจ่ายพี่ะเป็นตั้งแต่เกิดเพราะว่าติดมาจากพ่อแม่ ชื่ออุดมรักบุญมากนะคะอาชีพเป็นพยาบาลค่ะพยาบาลน,นะคะค่ะพยาบาลน,นี่มีแผนกมีอะไรไหมคะอยู่ห้องผ่าตัดค่ะส่งเครื่องมือแพทย์คือเดิมตอนแรกเนี่ยเป็นคนที่มีคอเลสเตอรอลสูงค่ะ,คะก็อยู่ที่ประมาณ2 4 0ร้อเอ่อถึง250นะคะเป็นคนชอบกินอะไรที่มันมันมัน,มนอะไรปหคะชอบทานอาหารทะเลค,ค่ะมากมากเลยแล้วก็ของทอดของมันนี่ชอบมากมันหมูมันเนื้อค่ะชอบที่สุดถ้าไม่มันไม่กินใช่ค่ะมันอร่อยที่สุดก็คือตรงมันนี่แหละค่ะเป็นไงคะหลังจากกินแล้วเนี่ยทีนี้พอคอเลสเตอรอลสูงก็พยายาม พยายามลดเองจะพยายามควบคุมน้ําหนักเออควบคุมคอเลสเตอรอลด้วยตัวเองแต่ทีนี้เนี่ยเออเราเรา,เรารู้มากเราไม่อยากทานยาใช่ไหมคะก็พยายามควบคุมมันก็ควบคุมไม่ได้3ปีก็คืออยู่ประมาณช่วงนี้คะ่ะวิ่งไปวิ่งวิ่งมาอยู่ที่ประมาณ2 4 0 2 5 0ทีนี้พอมีคนมาแนะนําตัวฮาร์ตนะคะพอมีคนบอกว่าเฮ้ยทานฮาร์ตแล้วดีนะมันคอเลสเตอรอลลดลงจริงแล้วก็มีมีผลเลือดนะคะตรวจด,ดูแล้วมันลดลงจริงเราก็เลยเออลองทานดูทานหนึ่งกล่องเองคะ่ะพี่กบเลือดสองร้อยแ,แล้วยังกินอาหาร ปกติเหมือนเดิมคะ่คะก็คือพฤติกรรมการทาเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนต้องยอมรับเลยอันนี้เป็นข้อไม่ดีน,นะคะ,คะที่ที่เราไม่ได้เปลี่ยนแต่ว่ามันตัวเลขมันลงอย่างเห็นได้ชัดเจนมากประทับใจใ <น S 1> มากชื่อมนัสจูเจริญอา,อาชีพเภสัชกรจบเมื่อปีพศ2 5 0 2า,า,ายสมาลัวิแพทยศาสตร์ ก็มีความดันโลหิตสูงประมาณ150-160แล้วก็น้ำมันซิเตริกไดอะเตอริกก็ร้อยหนึ่งก็เกินแล้วก็ชีพจรเพ้าอีกร้อยหนึ่งซึ่งมันเกินหมดผมทานเอ็กโซกรีนยูมิแล้วก็ฮาร์ดทานมาสองเดือนกว่าก็มันมีการเปลี่ยนแปลงว่ามัน รู้สึกดีขึ้นแข็งแรงขึ้นแล้วก็สบายขึ้นคว,ความดันก็ลดลงอย่างซิสเทลิกจากร<ม>้อยห้าก็ลงมาร้อยร้อยสจนปัจจุบันเหลือร้อยยี่สิส่วนในอรา,าราซไดเอลิกที่ร้อยหนึ่งก็ลดลงมาจนกระทั่งปัจจุบันก็เหลือ80ส่วนชีพจรหน<ม>ึร้อยก็ลดมาจนปัจจุบันก็80ปกติหมดแล้ว เมื่อก่อนรับประทานเนี่ยผมก็230คอเสสิตคอร์อลปัจจุบันนี้ก็ลดลงมาเหลือ180ยอปสิบลดลงมาเยอะมากๆ2 <200 S 1> เดือนกว่าสองเดือนกว่าเท่านั้นเองนะคะเดี๋ยวขอทราบนิดนึงค่ะอายุคุณลุงอายุเท่าไหร่แล้วคะอายุ76็ุ่นรุ่นรุ่นหลังเม้าพะลบป,ปีเกาจุลาหลังเม้าพะลบหนึ่งปี คือนกนะคะลูกสาวเนี่ยเห็นมากับตัวเลยก็คือว่าเป็นหัวใจลั่วหัวใจลั่วอายุเท่าไหร่คะที่ขวบคะลูกขี่ครัวนะคะหัวใจลั่วเนี่ยมีอาการเป็นยังไงบ้างหายใจไม่ทันหายใจเป็นไงนะคะหายใจไม่ทันหายใจไม่ออกใช่ไหมเป็นมานานแล้วยังเป็นตั้งแต่กําเนิดครับพี่โจตอนนี้อายุ ปีที่เป็นแบบเก้าขวบเก้าขวบอ๋อเป็นตอนเมื่อประมาณตอนนี้สิบ้ว <4 S 1> ค่ะปีที่แล้วนะคะ,คะเดืนอนเมษาคุณแม่อาการเริ่มแรกเป็นไงคะก็คือว่าน้องไอเหมือนเป็นวันโลกเลยค่ะไอตลอดไอจนถึงขนาดว่าเราคิดว่าลูกเป็นภูมิแพ้ะค่ะอาการเริ่มแรกมาจากใช่ก็มาจากการไอเนี่ยค่ะพี่กบแล้วเป็นปอดบวมตลอดเป็นทุกปี ไม่ทาให้หัวใจรั่วอาไม่ค่ะเราเราไม่รู้พอพอเราไปตรวจเราคิดว่าเป็นบุ๋มแพ้แต่ <ฮะ S 1> จริงๆแล้วคือเขาหัวใจรั่วร<ต>ั่วสามเซนแล้วตั้งแต่กําเนิดแต่คุณหมอไม่เคยมีท่านไหนตรวจพบหลังจากที่รู้แล้วนกทำไงต่อก็คุณหมอบอกว่าคุณแม่ถ้าเกิดว่าอย่างนั้นล่ะต้องให้กล้ามเนื้อน้องกล้ามเนื้อหัวใจน้องให้แข็งแรงนะคะ,<ฮ>ะแล้วก็เพิ่มน้ําหนักให้น้องหน่อยจากน้องประมาณยี่สิบสองโลเนี่ยให้เพิ่มเป็นยี่สิบห้านะคะถึงจะรับการโอเพอรฮาร์ดได้แต่หลังจากนั้นนกได้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัววนนนึงะะะะคคชื่่อา นี้เลยค่ะพี่กบสีน้ำเงินค่ะใช้แบบไหนคะก็คือว่าให้ทานวันละหนึ่งซองค่ะพี่จากนั้นนะคะวัดผลหนึ่งเดือนนะคะการเต้นของหัวใจลูกนกเนี่ยเปรียบเสมือนคนที่หัวใจไม่ล่วแล้วสามารถรับการโอเพ่นฮาร์ดได้โดยที่น้ำหนักไม่เพิ่มขึ้นแล้วเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ทานฮาร์ดไปแล้วหายใจทันหายใจดีขึ้นยังแลวเวลาหายใจตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างคะบอกเพื่อนๆสิคะ มันหายใจดีขึ้นไม่หอบแล้วไม่หอบใช่ไหมคะทีนี้หนูกินฮารดวันละหนึ่น,นะคะคุณแม่รู้สึกประทับใจผลิตภัณฑ์ฮาร์ด ยังไงบ้างบอกเพื่อนๆอีกนิดนึงค่ะนะคะผลิตภัณฑ์ฮาร์ดเนี่ยจริงๆแล้วนะคะมันเห็นผลกับครอบครัวของนกจริงๆนะคะแล้ววันนี้น้องบัวเนี่ยยืนอยู่ตรงนี้ได้โดยที่ว่าไม่จําเป็นต้องทานยาโรคหัวใจตลอดไปแล้วทานฮาร์ดคุมวันละหนึ่งซองนะคะน้องสามารถทํากิจกรรมทุกอย่างได้เหมือนเดิมนะคะแม้แต่ตอนนี้เขาก็คือสอบได้ที่1คือเขาแบบมันเหมือนว่าเลือดเป็นเลี้ยงสมองอะไรเขาดีหมดอะค่ะเราก็เลยรู้สึกประทับใจนะคะค่ะถามกลับไปนิดนึงน้องบัวต้องกินยาตามคุณหมอสั่งไหมคะอาะะยะ6เดือนแรกหลังจะผ่าตัดทานค่ะ แต่หลังจาก6เดือนเราไม่ได้ทานแล้วค่ะใช้ฮาร์ดอย่างเดียวยวันละ1นึ่งซองขอบคุณคุณแม่แล้วก็น้องบัวน,นะคะ,ค,ะคุณค่ะดีค่ะ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของหัวใจยังไงบ้างคะก็เป็นโรคหัวใจมาสิบกว่าปีแล้วค่ะแล้วก็กินยาที่บ้านคุณหมออยู่ประจํา15วันครั้งนะคะเสร็จแล้วก็มาเจอตัวนี้โดยทางหนังสือค่ะก็โทรไปแล้วก็ได้รับของมาทานก่อนค่ะแล้วเป็นไงบ้างหลังทานยี่สวันหลังจากที่ทานหมอก็สั่งให้หยุดยาหัวใจคือตัวเวลามิวอะค่ะ หมอสั่งเลยหรอคะหมอสั่งเลยค่ะแล้วตัวเองก็บอกว่าคุณหมอหนูไม่กล้าค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าหนูหใจหนูหยุดเต้นใช่เพราะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ <c oughs> แต่สุดท้ายหมอก็บอกไม่เป็นไรคุณก็ทานอาหารเสริมตัวน,นี้ไปเลย<อ>คือเอเจลค่ะพี่บอกคุณหมอว่าเอ้พี่รู้จักผลิตภัณฑ์ตัวนี้กินแล้วมันอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมค่ะคือหมอบอกว่าคุณไม่ทาอะไรมาก็เลยบอกบอก กินผลิตภัณฑ์เอเจลค่ะเลยค่ะแล้วหลังจากนั้นตอนนี้ทานไม่ทานยาแล้วเหรอไม่ได้ทานแล้วค่ะแล้วก็หยุดไปเลยแต่ยังไปให้หมอดูเดือนละครั้งมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างคะตอนนี้ก็จากคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์400ยกว่าก็เหลือร้อยกว่าค่ะพัฒใาผลิตภัณฑ์มากพัฒัาใจมากค่ะแล้วก็คิดว่าจะกินตัวอื่นอีกต่อไปแล้วก็ทําเป็นธุรกิจด้วยค่ะขอบคุณนะคะค่ะคุณดีค่ะ